ครับสวัสดีครับผมนะ FC ครับคันนี้รถดีแม็กตัวเตี้ยตัวสูงครับ
ตัวสูงครับ
ตัวสูงเนาะ
ครับ
ทีนี้หลายคนก็ดูในคลิปช่างจันเรื่องรถกินยางเนาะ
ครับ
นะครับทีนี้บอก FC หน่อยว่ารถกินยางเยอะไหม
เยอะครับ
รถกินยางเยอะ
ครับ
แล้วขับเป็นไงบ้าง
ครับโอ้โหทรมานมากครับ
ขับทรมานมากเนาะแดดมันร้อนนิดนึงมาทางนี้ก่อน ขับทรมานมากว่างั้น
ครับ
นี่ที่เขามาที่นี่ก็มีปัญหาเรื่องศูนย์ล้อเหมือนกัน
ครับ
คำว่าขับทรมานนี่คือเป็นยังไงนะหนึ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นไงบ้าง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับดังครับเวลาเลี้ยว
มัน หนึ่ง เลี้ยวดัง
ครับ
แล้ว U Turn ล่ะ
U Turn ก็ดังครับ
U Turn ดังแล้วพวงมาลัยตีกลับดีไหมของเก่า
ของเก่าเหรอครับ ของเก่าของใหม่
ไปของเก่าก่อนที่จะตั้งศูนย์เป็นไงบ้าง
อ๋อ ต้องพูดถึงนะครับ อย่า
มันวิ่งไม่ดี
ครับลำบากมากครับ
ขับลำบากมาก
ครับ
แล้วก็ยางมันกินเยอะไหม
กินเยอะครับ
กินเยอะนะครับFC เนาะทีนี้เดี๋ยวมาฟังช่างจันนิดนึงเนาะ รถคันนี้นะครับ ก่อนที่จะมาช่างจันคืออาการหนึ่งครับร่อน
ครับ
สอง U Turn แล้วพวงเลยไม่ตีกลับ
ใช่ครับ
สาม U Turn แล้วมันร้องเสียงยางกินถนนนะครับอาการนี้เป็นมากี่วันครับ
ครับ เป็นปีแล้วครับตั้งแต่ออกรถมาครับยังไม่ได้มาทำ
อาการนี้ ครับ ตอนแรกว่าจะมาทำใช่ไหม
ครับ
แล้ว
มาติดปัญหา
ติดตรงว่าไม่มีเวลามาทำ
ครับ
นะครับสองติดตรงที่ว่า คงไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวใช้ไปก่อน
ครับครับ
นะแล้วก็ที่สี่ติดตรงที่ว่าเอ๊ะรถยังใหม่อยู่
ไม่รู้ไงครับ ครับ
คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช้ไปก่อน
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้รู้แล้วว่ารถกินยางมาก
ครับ
นะครับรถกินยางมากแล้วก็ ร่อนมาก
ครับ
ทีนี้บอก FC ก่อนว่า ตั้งไปแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหม
โอ้รู้สึกดีมากครับ
ครับ
ครับไม่เหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ รถออกมา
ตั้งใจทำให้
ครับ
แต่ดูราคาให้หน่อยแค่ต่อ ABS นะคือว่า
ครับ
โอ้ติดเด่นเลยครับ
โอ้โหทีนี้เนาะหลายคนที่มาที่นี่ดูครับบรรยากาศนะครับ มาที่นี่แล้วหลายคนก็พูดในเสียงเดียวกันว่ามาแล้วคืองานจบ
ครับ
ตอนแรกช่างจันว่าจะไม่ตั้งให้เพราะว่ารถคันนี้มันกินยางมากแล้วก็ยางเสียศูนย์มาก
ใช่ครับ ครับ
ในเมื่อยางเสียศูนย์มาก เราตั้งศูนย์แล้วจะให้มันได้ศูนย์มันไม่ได้จริงไหมครับ
ครับ
อันนี้เราก็ยอมรับได้ว่ายางเราเสียศูนย์แล้ว
ครับ
ยางเสียศูนย์แล้วจะตั้งศูนย์ให้มันได้ศูนย์เลยแล้วก็ให้มันได้ดีเลยวิ่งตรงเลยทุกอย่างเป๊ะๆหมดเลย มันเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เราก็ต้องทำใจแต่อย่างน้อยเราตั้งให้มันวิ่งดีขึ้นด้วยการ
ครับ
U Turn ไม่ร้องละ
ครับ
สองวิ่งแล้วไม่กินยาง อันนี้ก็โอเคแล้ว
ครับ
ดีไหมครับ
ครับดี
นะครับเพราะฉะนั้นมาที่นี่บอกเลยว่าจบแน่นอนนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกแล้วว่า ใครที่มีปัญหาเรื่องศูนย์ล้อก็ ให้รีบมาแก้ไขหรือใครที่ซื้อป้ายแดงมาถ้าย้ายแหนบปุ๊บให้มาตั้งศูนย์เลยอย่าเพิ่งวิ่งให้มันเข้าที่เข้าทาง
ครับ ใช่ครับแน่นอนแน่นอน ครับ
ผมว่าบางคนเปลี่ยนยางเสร็จปุ๊บเปลี่ยนแม็กเสร็จแล้วก็ย้ายแหนบเสร็จเอาวิ่งก่อนสักเดือนสองเดือนให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนพอวิ่งเสร็จปุ๊บมันกินยางขึ้นมาเป็นไงบ้าง <laughs> นะครับ FC เนาะแล้วก็ดูบรรยากาศหน้าร้านเราครับนี่ครับ นี่ครับ1 2 3นี่แค่รอนี่ก็เป็น10แล้วข้างในนู้นก็อีกเป็น10แล้วก็ฝั่งโน้นอีก 2-3 คันแล้วก็นี่อีก2 คัน เป็นไงก็คือ FC เราไว้ใจร้านเราว่ามาแล้วทำมันจบแล้วเราคิดว่ามันจบไหม
ยังไม่จบ
เพราะต้องเรือเป็นยาง <laughs> เพราะว่ารถมันกินยางไปแล้วถ้ารถกินยางแล้วเอาคืนไม่ได้ ต้องทิ้งอย่างเดียวแต่ตอนนี้ยางเราจะไม่หมดอายุ ทนใช้ไปก่อน อีกสัก3 เดือนเจอกันเปลี่ยนยางขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับโชคดีเดินทางปลอดภัยครับ แม็กก็สวยแล้วก็สวยเสียอย่างเดียวกินยางนี่นี่นี่ดูรอยกินยางนี่ครับ FC ครับ นี่ครับ นี่ครับ กินเยอะเลยครับด้านนอก รถขนาดรถไม่ค่อยได้ใช้นะ รถไม่ได้จอดกินยางข้างนอกเยอะมากเลย อ่ะ ต่อไปไม่กินแล้ว รอบหน้าซื้อรถป้ายแดงอีกก็มาตั้งศูนย์เลย <laughs> ครับ อันนี้จะเป็นยาง255 55 18นะครับตัวนี้ GI RS นะครับล้อแม็ก